ดีกว่านั่งมันน่าน่าเกลียด
อาจารย์ครับสวัสดีครับวันนี้วันนี้พาลูกศิษย์มาทำอะไรครับ
ครับ มาบริการถ่ายน้ำมันเครื่องซ่อมเครื่องยนต์ครับ
ครับแล้วหลายแผนกมากเลยเห็นมีทำตะกร้าด้วย
ครับ มีทำตะกร้ามีซ่อมพัดลม
อิเล็กทรอนิกส์ด้วย ครับ
มีซ่อมทีวี
อ๋อทุกอย่างฟรีหมดเลย
ทุกอย่างฟรีครับแต่ว่าอะไหล่ทาง
ครับ อะไร
เจ้าของต้องจัดหามาเอง
อะไรนี่สมมติว่า อาจารย์พบแล้วจุดบกพร่องก็
ครับ
ก็ถอดไว้ให้ไปซื้อแล้วแล้วแล้วอุปกรณ์นี่ยังไงฮะหมายความว่าต้องเอากลับไปบ้านก่อน
ครับ ก็คือให้ทางเจ้าของเนี่ยไปซื้ออะไหล่มา
จะมาใส่ให้ ซื้ออะไรมาถ้าถ้าซื้อวันนี้ไม่ทัน
ก็พรุ่งนี้ก็จะมาอีก
พรุ่งนี้มาอีกวันหนึ่งนะครับโอเคครับครับวันวันนี้วันนี้สาธิตการไม่ใช่สาธิตเลยลงมือซ่อมจริงเลยนะครับ
ครับ ครับ
นี่ดูชมเลยครับเครื่องตัดหญ้าเวลาติดยากเนี่ยอาจารย์แนะนำว่ายังไงครับถ้าเครื่องติดยากอันดับแรกต้องเช็คน้ำมันก่อน
ก็คือ ถ้า ต้องเช็คน้ำมันก่อนเพราะว่า
ครับผม
เดี๋ยวนี้ น้ำมันเบนซินนะมันหาหายาก
อ่าฮะ
เพราะว่าเครื่องตัดหญ้าพวกนี้
เป็นสีเขียวนี่ใช้ไม่ได้
ไอ้พวกไอ้น้ำมันแก๊สโซฮอล์นี่
แก๊สโซฮอล์ไม่แนะนำให้ใช้
กับเครื่องตัดหญ้ากับ กับไอ้เครื่องตัดหญ้าพวกนี้แล้วก็
ครับ
พวกเครื่องสูบน้ำเนี่ย
ครับ
น่าจะใช้น้ำมันเบนซินมากกว่า
อ๋อครับผมครับผม คือคือมันมันเสถียรภาพกว่ากันเวลาใช้ไปแล้ว
เพราะว่าเขาออกแบบมาให้ใช้น้ำมันเบนเบนซิน
การติด อ่าซึ่งซึ่งยังไม่รองรับกับกับนโยบายของรัฐบาล
กับกับแก๊สกับแก๊สโซฮอล์มันไม่รองรับ
แก๊สโซฮอล์ ไม่ยังไม่รองรับการจะให้รองรับต้องต้อง modify เครื่องเยอะเลย หรือว่าต้องผลิตขึ้นมาเพื่อการนี้เลยนะครับ
ก็ คือ